คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่ เมื่อ Sign in เข้ามาในโปรแกรม Microsoft Teams แล้ว แต่เผลอไปคลิกบันทึกอีเมลของเราไว้ในระบบ และไม่สามารถหาวิธีการเอาออกได้ วันนี้เรามีเทคนิคดีๆ ในการนำบัญชีของเราออกจากระบบครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับขั้นตอนในการนำอีเมลของเรานะครับ ออกจากโปรแกรม Microsoft Teams ให้คลิกที่ปุ่ม Start ครับ ไปที่ฟันเฟือง Setting ครับ จากนั้นไปที่ Account สังเกตทางซ้ายมือนะครับ จะมีลิงก์ที่บอกว่า Access Work or School อยู่ เลือกอีเมลของเราที่ต้องการจะ remove นะครับ ทางขวามือ จากนั้นคลิกปุ่ม Disconnect ได้เลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการง่ายๆ ในการนำอีเมลของเราออกจากโปรแกรม Microsoft Teams และหากครั้งหน้านะครับ ท่าน Sign in เข้าระบบแล้ว อย่าเผลอไปคลิกปุ่มสีม่วงอีกนะครับ หากท่านใดนะครับมีปัญหาด้านการใช้งานหรือติดขัดในเรื่องใดนะครับ สามารถติดต่อขอคำแนะนำได้ที่หน่วยเทคโนโลยีสารสนเทศของคณะ โทรศัพท์ สามหกหนึ่งหก และ สามหกหนึ่งเจ็ด ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ